กสิกรรมธรรมชาติ จังหวัดนครปฐมเราก็ได้มีความ ตั้งใจมีความมุ่งมั่น
ตั้งใจอ่า
ที่จะสืบสาน พระราชดำริ หรือ คำสอนของพ่อเรื่องอะไร
ดิน
อธรรมปราบอธรรม ก็คือช่วยอะไรฮะแก้ปัญหาเรื่องมลภาวะทางน้ำเพราะฉะนั้นกทนปฐมเนี่ย เราก็อยู่ลุ่มแม่น้ำท่าจีน แหล่งน้ำในแถบนี้นะลุ่มน้ำท่าจีนเนี่ยจะเต็มไปด้วยผักตบชวา
ตบชวาครับ
ซึ่งพูดง่ายอุดมสมบูรณ์มาก และผักตบชวาเนี่ยคุณสมบัติพิเศษหลายอย่างหนึ่ง ก็คือพูดง่ายว่าที่ในหลวงสอนว่าอธรรมปราบอธรรมนั้นก็คือว่า มันสามารถ ดูดเขาเรียกว่า สิ่ง สกปรกหรือเจือปนอยู่ในน้ำเนี่ย จนเราเข้าใจว่าเออมันเป็นมลพิษเนี่ยนะหรือมลภาวะเนี่ยของสิ่งแวดล้อมเนี่ยผักตบชวาเนี่ยมันก็จะดูดซับเอา สารเหล่านั้นนะ ที่ไม่ดีทั้งหลายนะนะซึ่งเป็นเรียกว่าธรรมนี่นะฮะ มาบำรุงเลี้ยงมันจนเติบโต ทีนี้เราก็ได้มองเห็นความจริงว่าเออพอมันเติบโตมาแล้วเนี่ยเราจะนำมา ใช้ประโยชน์อย่างไรก็คือได้เอามาทำ ปุ๋ยหมัก และมาทำดินผสม นะจากผักตบชวา นะ ซึ่งผักตบชวาเนี่ยโดยเฉพาะอะไรอะ เง่าของมันนะหรือรากของมันเนี่ยนะ มันมีไนโตรเจนมากกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะนี่คือข้อดีหรือคุณสมบัติ ที่เราต้องการนะที่จะมาอะไรบำรุงต้นไม้
ใช่ครับเพราะพืชอื่นเขามีแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเนาะ
อ่านี่สี่เปอร์เซ็นต์
อ่า
นะฮะเพราะฉะนั้นแต่ว่า
อันนี้สี่เปอร์เซ็นต์
เรามองให้เห็นประโยชน์ใช้ประโยชน์และได้ประโยชน์จากผักตบชวาและได้สืบสานงานของพ่อนะแล้วได้ทำให้อะไรละ แหล่งน้ำทั้งหลายสายน้ำแม่น้ำทั้งหลายก็เกิดความสะอาดเพราะฉะนั้นน้ำสะอาดก็เป็นพื้นฐานที่ดีของ ชีวิตและสรรพสิ่ง คือสรรพชีวิตด้วยไม่ใช่เฉพาะคนนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อคนน้ำสะอาดทำให้คนสุขภาพดี นะสุขภาพดีก็คือไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ก็จะประหยัดอะไรฮะ งบประมาณหรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ สาธารณสุข นะฮะ ปัญหาสาธารณสุขที่เราต้องจ่ายมากก็คือความเจ็บไข้ได้ป่วยบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลสถานพยาบาลสถานโอ้ต้องใช้งบประมาณมากมายครับ เพราะฉะนั้นเราเท่ากับว่า ผักตบชวาบอกโอ้ยเอาไปค้าขายไม่คุ้มทุนหรอกไม่ได้กำไรแต่ในหลวงสอนเราเรื่อง
ขาดทุนคือกำไรอ่าครับ
ขาดทุนคือกำไรเห็นไหมว่ากำไรคือเป็นของ ประชาชนและประเทศชาติมากมายมหาศาลถ้าเราป่วยนะแม้แต่บุคคลนะก็ประหยัดนะเช่นว่าบุคคลป่วยเจ็ดวันเสียโอกาสทำมาหากินไปเจ็ดวันเนี่ยเห็นไหม ขาดเงินไปเท่าไหร่อย่างนี้เป็นต้น
คนรอบข้างก็ป่วยไปด้วย
เออเออคนข้างๆก็ป่วยไปด้วยอ่ะถ้าป่วยทั้งสังคมป่วยก็ทั้งประเทศเนี่ยจะเห็นว่าสร้างโรงพยาบาลเท่าไหร่ก็ไม่พอเพราะอะไรก็เพราะความเจ็บไข้ได้ป่วยปัญหาสาธารณสุข เห็นไหมแต่พื้นฐานเพราะ อะไรมลพิษหรือมลภาวะของสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นและเราก็ได้สืบสานทำ อะไร ทำภารกิจนี้ และเราก็ได้ผลผลิตที่ดีที่เรียกว่าอะไรนะ
ผลิตดินปลูก ก็อธรรมปราบอธรรม
อ่าดินคือดินของนครปฐม
ครับ
นะฮะที่เป็นอะไรฮะ
เนี่ยของคกช คกชนครปฐม
แบรนด์ของนครปฐม
นี่เรามีดอกอะไรเป็นสัญลักษณ์นะครับ
ดอกผักตบชวาครับเห็นไหมว่าสวยงามกว่ากล้วยไม้นะ <laughs> แค่รู้จักชื่นชม
แบคทีเรียที่มันเป็นใจ มันก็คือเอาเอาไว้
แบคทีเรีย
top soil
ตัวนั้นมันจะไปเพิ่มไนโตรเจน
อืม
อย่างเงี้ยถ้าพี่จะใส่เพิ่มใช่ไหมก็คือมาลดได้
แล้วมันไม่ไปหักล้างกับไอ้ไอ้จุลินทรีย์
ไม่เกี่ยวไอ้ที่ผมใส่รสรสจืดเพราะว่า ข้างล่าง เมื่อกี้ภาพรวมผสมแล้วมันจะ ก็คาดเดาว่าขี้ไก่ของอาจารย์พัฒน์อ่ะ มีคราบปูนขาวติดมาจากคอก
ผมยังเข้าใจว่า
แสดงว่าเขาเอาไปนั่นคอก
ผมยังเข้าใจว่ามันใช้อย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้ามันใช้ ร่วมกันเนี่ย มันจะไป ไปต่อสู้กัน
ก็ส่วนหนึ่งคือวัตถุประสงค์พี่ตอนนี้คือพี่ต้องการปรุงดินให้ดีธาตุอาหารสูงถูกป่ะ พี่ไม่ได้ไปเอาจุลินทรีย์ พี่เอาธาตุอาหารถูกไหม เขาใส่แบคทีเรียได้ เราต้องการเอาไนโตรเจนอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการทำหัวเชื้อดินเพื่อเอาไป ให้มันย่อยที่อื่นต่อตรงนั้นไม่ได้ตรงนั้นเป็นเชื้อรา อย่างเงี้ย
กระบวนการผลิต ดินอธรรมปราบอธรรม นำผักตบชวา มาสับ ย่อยดิน ให้ละเอียด
เนี่ยพี่รัฐทำวิดีโออยู่เหรอ
ขี้วัว
เอาอันที่สับแล้ว
สิทธิ์มาเมืองหกศูนย์สี่ เครือข่ายกสิกรรมธรรมชาตินครปฐม และ เครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติภาคตะวันตก ร่วมกันผลิต เป็นนวัตกรรม ทำดินอธรรมปราบอธรรมโดยนำผักตบชวา มาทำ ใช้ประโยชน์ ในการทำดินถุงเพื่อปลูกพืช